แม่ วันนี้มีทุเรียนมา
ได้ทุเรียนมาจากไหน
สั่งมาสั่งมาสั่งจาก
โอ้โห
เฟซบุ๊ก มา อ่ะ นี่
โอ้โห
ทำอะไรกินกันดี
วันนี้เราจะต้องกินข้าวเหนียวทุเรียนกันแน่ๆแล้วดูดิ โอ้ เอาเลย เราทำข้าวเหนียวทุเรียนกินกันเลยนะ
ได้มาเดี๋ยวไปปอกให้ก่อน
วันนี้อุ้ย ถังทองถังทองอย่าลูกถังทองกินไม่ได้ เดี๋ยวก่อนอ่ะปอกก่อน วันนี้เราจะได้กินข้าวเหนียวทุเรียนกันแล้ว
โอเค ทุเรียนแตกแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้สั่งมาวางไว้แค่สองวันเองค่ะ แตกแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูเนื้อข้างในกันนะคะ อันนี้เป็นทุเรียนใต้ค่ะ
อืม ตัดหัวก่อนจะได้เห็นรอยของภูมัน แล้วเราก็กรีดตามภูได้เลย
อืม กลิ่นออกมากเลย ไม่รู้จะเป็นยังไงคะ อันนี้คือมาวางไว้แค่ สองวันเองอะ มันแตกแล้วอะ ลุ้นไปด้วยกันค่ะ ว้าว เห็นแล้ว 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 ว้าว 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 อุ้ย เร็ว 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 อุ้ย ว้าว เปลือกบางมากเลย โอ้ พอทุเรียนเขาสุกแล้วแบบ เราไม่ต้องใช้มีดเลยค่ะ
แล้วเอามือฉีกได้เลย
นี่อาจจะทุลักทุเลนิดนึงค่ะ ว้าว เปลือกบางมากจริงๆ
อืม
ว้าว
เปลือกบางสุดๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวดูเปลือก
เนี่ย
โอเค บางมาก นี่นะคะ ลองสั่งมาดูค่ะ ว่าเป็นยังไง อยากกินแล้วอ่ะ อุ้ย คือเป็นข้าวเหนียวทุเรียนได้อย่างที่แม่เขาบอกเลยค่ะเนี่ยตอนเนี้ย
หมดแล้ว
อันนี้หมดไปแล้วลูกหนึ่งนะคะ แต่ลูกนี้ก็มีกลิ่นนะเนี่ย ลูกนี้มีกลิ่น เราจะว่าเราจะปอกดีไหมเนี่ย
ออกเลย
ปอกเลยใช่ไหม
อือฮึ
เอามา เราต้องกรีดดูก่อน ลองเคาะดูก่อน อืม ได้ อีกสุดเคาะเคาะทุกภู อ่า อ่า อันนี้คิดว่าน่าจะสุกแล้วนะคะ เพราะมีกลิ่นแล้ว เราเคาะเมื่อกี้นี้เราก็ว่า เสียงมันได้ ลองดูนะคะ ลุ้นไปด้วยกันค่ะ อืมนี่ไง
แตกแล้ว
แตกแล้ว
อือฮึ
โอ้ยเราต้องแกะแล้วล่ะ ถ้ามันแตกแล้วอะ ลุ้นเนื้อไปด้วยกันค่ะ ลุ้นกันค่ะเพื่อนๆลูกนี้เป็นยังไง ลูกนี้จะใหญ่กว่าลูกแรกนะคะ แต่เปลือกบางมาก ต้องยอมรับว่าเปลือกบางจริง ดูสิ ดูเปลือกสิ โอ้ แกะทุเรียนยังไง ออกมาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบก่อน
ลูกนี้แกะไม่ไม่ถูกเลย
เดี๋ยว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 หยิบถาดมาใส่ก่อน โอเค
อันนี้เหลืออีกสองภูข้างในนี้ ตัดตรงนี้เลยแล้วกัน
แต่เปลือกบาง ชี
อีกไหม
เหลืออีก
โอเคเหลืออีกหนึ่งภู โอเค
โอเค
เรียบร้อย
เอาไปให้แม่กัน
ไปปอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปให้แม่ดีกว่า
นี่นะคะสองลูก ห้ากิโลค่ะสองลูก นี่ค่ะอันนี้คือสองลูกแล้วนะสองลูกรวมกันนะคะได้หนึ่งถาดใหญ่ๆเลยค่ะ นี่แม่ทุเรียนได้นี่แล้ว
แกะให้เรียบร้อยแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเอาไปทำน้ำทุเรียนต่อเลย
ได้เลย
ไปเดี๋ยวเราไปทำน้ำทุเรียนกัน
ไปลูกไปละไป ไปทำน้ำทุเรียน
ไป
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพบกับแม่ติ๋มเชฟประจำบ้านอีกเช่นเคยนะคะค่ะวันนี้แม่ติ๋มจะพาทำนะคะ น้ำกะทิทุเรียนนะคะค่ะ ทำข้าวเหนียวทุเรียนด้วยค่ะวันนี้ข้าวเหนียวมูนนะคะ
วิธีทำน้ำกะทิมูนข้าวเหนียวนะคะสูตรแม่ติ๋มนะคะ อันนี้แม่ติ๋มใช้กะทิกล่องนะคะ เป็นหัวกะทิค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นน้ำตาลทรายนะคะ ต่อไปก็ตามด้วยเกลือป่นค่ะ ทุกอย่างกะเอานะคะให้รสชาติหวานเค็มมันนะคะให้มันดันกันนะคะอันนี้คือส่วนผสมที่ทำน้ำกะทิมูนข้าวเหนียวนี่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่ติ๋มจะนำไปตั้งไฟต่อค่ะ นำมาตั้งไฟต่อนะคะน้ำกะทิไม่ต้องให้เดือดนะคะ แค่พอให้
ให้น้ำตาลละลาย
ให้น้ำตาลละลายเท่านั้นค่ะ น้ำกะทิตัวนี้นะคะ ได้ทำการเคี่ยวจนน้ำตาลทรายละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พักไว้นะคะต่อไปก็มาเป็นการนึ่งข้าวเหนียวค่ะนึ่งข้าวเหนียวตัวนี้เราแช่ไว้นะคะ ข้ามคืนเลยนะคะหนึ่งคืนนะคะแล้วเราก็จะไปทำการนึ่งต่อเลยค่ะแล้วเราค่อยเอาทั้งน้ำกะทิ ที่เราเคี่ยวไว้กับข้าวเหนียวมารวมกันนะคะเพื่อที่จะว่ามูนนะคะ
ตั้ง
อันนี้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเรานึ่งเสร็จแล้วนะคะทีนี้แม่ก็เลยเอามาน้ำกะทิที่เราจะมามูนนะคะใส่เป็นข้าวเหนียวเลยค่ะร้อนๆเลยค่ะตอนนี้ข้าวเหนียว
มูน ต้องข้าวเหนียวร้อนๆถึงใส่ลงไปมูน ใส่พอให้ นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ ให้ให้น้ำกะทิมันทั่วๆนะคะ เนี่ย ค่ะ เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าพอดี เนี่ยกำลังดี เนี่ยให้ประมาณนี้นะคะ เนี่ยแล้วก็คนคนให้ให้น้ำกะทิเข้าทุก ให้ข้าวเหนียวโดนน้ำกะทิทุกทุกเม็ดนะคะ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ
ฉ่ำมากเลยค่ะ ฉ่ำมงลงนะคะ อย่างนี้เขาเรียก ข้าวเหนียวแม่ติ๋มฉ่ำมงลงเลยค่ะ
มันมากๆค่ะเนี่ย